อยากจะบอกว่าตอนนี้ที่บ้านลมแรงมากเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะ ลมแรงมากๆนะคะ แล้วก็อากาศดีมากๆด้วย ลมแรงด้วยอากาศดีด้วยนะคะ เย็นสบาย อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะคะวันนี้ ลมแรงแต่ว่าท้องฟ้าก็ยังสว่างอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีเมฆใดๆ ท้องอากาศดีจนขนาดเห็นทิวเขาที่อยู่ไกลๆด้านหลังเลย สวยงามนะคะ วิถีวิถีชนบทงดงามดีค่ะ สวยงาม แล้วก็ห่างไกลจากเชื้อโรคนะคะ แล้วก็ความวุ่นวาย แม่ซีก็กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดได้เกือบปีแล้วค่ะ เกือบปีแล้วนะคะ รวมๆแล้วก็มีความสุขดีค่ะ ตอนนี้มีปลูกผลไม้ มีปลูก มีปลูกแตงโม มีปลูกเงาะนะคะ เอาไว้ทานนะคะ แต่ที่ชอบที่สุดตั้งแต่กลับมาก็คืออากาศดีค่ะ อากาศดีแล้วก็พื้นที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะชอบมาก เด็กๆชอบมากที่จะอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเหมือนเขาได้อยู่ในทุ่งกว้าง แล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาเครียดนะคะ แล้วก็มีของเล่นมีกิจกรรมให้เขาทำอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็สภาพแวดล้อมดีค่ะ อากาศก็สะอาดนะคะแถวนี้ เพราะว่าอยู่ห่างไกลชุมชน อยู่ห่างไกลจากแหล่งมลภาวะต่างๆนะคะ จากด้านหลังเท่าที่เห็นก็จะเห็นได้ว่าเป็นทุ่งนากว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อากาศดีมองเห็นทิวเขาวิวสวยมากค่ะแถวนี้นะคะ วิวสวยมาก แล้วก็การใช้ชีวิตก็ยังเป็นวิถีแบบชนบทอยู่นะคะ แต่ว่าอยู่ไม่ไกลเมืองนะคะ อยู่ใกล้ความเจริญ ห่างจากความเจริญ ห่างจากมหาวิทยาลัย ห่างจากโรงพยาบาล เพียงระยะเวลาแค่ สิบห้า นาทีนะคะ ขับรถแค่ สิบห้า นาทีก็ถึงเขตชุมชนเมืองแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วก็ความเป็นอยู่นะคะ อยากจะให้ดูนะคะ มันสวยมากจริงๆ อืม อากาศดีลมแรง เย็นสบายค่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูอีก ปุ๊บ นี่นะคะ แม่ซีห่างหายไปนานนะคะ ห่างหายจากการทำ YouTube ไปพักใหญ่ๆเลย เริ่มตั้งแต่ตอนที่แม่ซี เอ่ ท้องลูกสาวคนที่สอง จนมาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านคุณแม่นะคะ จนเราสร้างแล้วก็ช่วงนั้นพอไฟไหม้บ้านแม่ซีก็ต้องสร้างบ้านหลังใหม่นะคะ ก็ใช้เวลาสร้างบ้านหลังใหม่ไปสามเดือนเกือบเกือบสี่เดือน ก็เบ็ดเสร็จเข้าอยู่แล้วก็เราก็เลยย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราไม่ได้สร้างบนพื้นที่เก่าด้วย เราก็ย้ายออกมาเลย แล้วก็สถานที่เขาเรียกอะไรที่ดินที่เราย้ายมาสร้างบ้านใหม่ก็คือ ติดถนนนะคะ ติดถนนลาดยางติดถนนดำแต่ว่าด้านหลังบ้านนี่คือเป็นทุ่งนาทั้งหมดนะคะ เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย เห็นวิวทิวเขา เห็นวิวภูเขาเลยทีเดียวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ซูมเข้าไปนิดๆซูมเข้าไปนิดๆนี่ทิวเขานะคะ สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ นี่ไม่ไกลมาก อืม ให้ดู แต่คืออากาศดีมากค่ะแถวนี้ อากาศดีจริงๆ ยอมรับเลย ดีค่ะ สุขภาพจิตดีนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ สงบเงียบ อากาศดีนะคะ แล้วก็ไม่วุ่นวาย ก็ทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ตอนนี้ก็แพลนว่าจะกลับมาทำ YouTube อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าห่างหายไปนานมากจริงๆ จนตอนนี้เด็กๆก็ลูกคนที่สองก็เดินได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยอ้อนเหมือนเมื่อก่อน ก็อาจจะกลับมาอัปโหลด YouTube เป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ เพราะจริงๆก็หายไปเลยเกือบๆสองปีได้มั้งแม่ซีหายไปอะนานมากๆแหละ ก็แต่ว่าช่วงที่หายไปก็ไม่ได้หายไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังมีการทำคลิปลงแบบเดือนละครั้ง เดือนละสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆตอนที่แม่ซีอยู่ต่างประเทศก็คืออัพคลิปเกือบๆทุกวันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่วุ่นๆเนาะวุ่นวายกว่าจะเสร็จภารกิจต่างๆ ก็ใช้เวลาไปปีกว่าๆเกือบๆสองปีเลยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อย่างที่เรารู้ๆนะคะ สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเนาะ เราก็มาเป็นกำลังใจแม่ซีก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรอยู่ก็ขอให้มีกำลังใจ มีพลังใจนะคะ ในการใช้ชีวิต คือเราต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ได้นะคะ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทดสอบความแข็งแกร่งของเราอีกเหตุการณ์หนึ่ง แต่ก็อยากให้ทุกคนสู้กับมันให้ถึงที่สุดนะคะ แม่ซีเชื่อว่าอีกไม่นาน ฝนมันไม่ได้ตกตลอดเวลาเนาะ ฟ้าหลังฝนยังไงก็ต้องมี เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ วันนี้แม่ซีไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ปิดยังไงแล้วเนี่ย